รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเชิญตะวันกับท่านว.นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้าทาง พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก นะครับ เป็นรายการที่จะทำให้เช้าของคุณเนี่ยเป็นเช้าที่มีความสุขนะครับ ด้วยธรรมะดีๆจากท่านว.วชิระเมธี และเรื่องราวที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญของเรานะครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญของผมเป็นคนที่หนีออกจากบ้านมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นนางโชว์อยู่เป็น สิบ สิบ ปีนะครับ แต่ในที่สุดเขาก็ก้าวขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จในฐานะคนเบื้องหน้าของวงการบันเทิงบ้านเรา ไปพบกับเขากันครับ
ฉายาไข่มุก นางโชว์หน้าผี อดีตเป็นเด็กหนีออกจากบ้าน ยึดอาชีพนางโชว์เพื่อเลี้ยงตัวเอง ฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จมายืนเบื้องหน้าจอทีวี แต่ใครจะรู้บ้าง เมื่อตอนเด็กๆ พ่อไม่ชอบให้ลูกเป็นเพศที่สาม ตอนนั้นจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ไข่มุกเปิดใจประสบความสำเร็จในวงการบันเทิง แต่เธอกลับบอกทางรายการว่า ทุกวันนี้มีความสุขกับรักแบบหลอกๆ ผู้ชายที่เข้ามาจะหวังเงินเท่านั้น และเธอก็ไม่เคยฝันมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นๆเลย
สวัสดีครับ
ไหว้พระค่ะ
โอ้โหกล้าพูดนะพี่ นี่เรานั่งรายล้อมไปด้วยหนังสือธรรมะนะพี่ไม่กลัวบาปเหรอ
ไม่ใช่แล้วก็เออทำอะไรที่มันเข้ากับบรรยากาศนิดนึง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขอถามก่อน นางโชว์ต้องทำอะไรบ้าง
อาชีพนางโชว์ต้องทำอะไรบ้างคนคนเขาก็นึกว่านางโชว์มันก็ต้องเป็น
เออเออ
lip sync
อืม
อ่า lip sync ทำให้ปากเป๊ะแล้วก็เต้นตามเพลงปากต้องเป๊ะเนี่ยคือการ
ครับ
lip sync คืออาชีพนางโชว์
อ่ะ
แต่ว่ามันจะมีหลายแบบคือนางโชว์สวย
เออ
กับโชว์ขบขันคือโชว์ตลก
อ่าของพี่ก็โชว์ขบขัน
อ่ะ
ไม่ใช่ก็ผมหมายถึงผมูรู้สึกว่าพี่มีเป็นคนมี
ถ ก อ่า
มีอารมณ์ขันนะฮะคุณผู้ชมถูกไหมฮะครับครับ
ถูกแล้วพี่โชว์โชว์ขบขันตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ครับผมแล้วก็เป็นไงพี่ทำงานอยู่แถวไหนหรือตรงไหนที่แบบทำให้พี่ดังขึ้นมา
ค่ะ ตอนแรกเลยนะคะไม่ได้ทำงานเป็นนางโชว์เลยแต่ว่ามีเพื่อนอ่ะเป็นอาชีพนางโชว์
เออเออ ครับ อืม
และนี้นี่ยังขายสลัดอยู่เลย
ยังไงฮะขายสลัดขายผัก
ขายสลัดไข่
สลัดไข่อ่ะ
เออไข่ต้มอ่ะขายสลัดกับคุณแม่อยู่ที่เออรามสองเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยไปเป็นเพื่อนตรงนี้หน่อยสิ
อืมอืม
นะแล้วก็ขออนุญาตแม่ว่าเดี๋ยวออกไปกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ
อืมอืม
มันพาไปกบินทร์บุรีเออแล้วก็ไปค้างคืนลืนที่นี้เราก็ไม่กล้ากลับบ้านเราก็ไปอยู่กับเพื่อนและเพื่อนทำงานโชว์
เออเออ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
โอ้โห
คือแบบเด็กๆอยู่สิบสองสิบสามหรือว่าแบบ
เออเออเออ สักสิบแปดสิบเก้าแล้วล่ะ
อ่ะคือโตมาระดับหนึ่งครับผม
อ่าสิบแปดสิบเก้าละแล้วก็ไปดูเพื่อนโชว์เพื่อนเขาก็โชว์อยู่ที่สีลมแล้วก็สี่แยกคอกวัว
อืม อืมอืม
เขาโชว์ตลกแนวนี้หมดเลยตลกขบขันหมดเลยแล้วก็พอสุดท้ายเขาก็ปิดด้วยทอล์กโชว์
ครับ
คุยกับแขกเฮฮาอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเป็นแบบ comedian แบบ
ใช่
stand-up อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะครับ
ใช่และทีนี้จังหวะเพื่อนคนนี้เขาติดผู้ชายที่กำแพงเพชร
อ๋อฮะ
เขาไปช่วยผู้ชายปลูกกล้วยไข่
อ๋ออ๋อครับ
ทีนี้ตัวขาด
อ่า
โอ้ยบีทเล็งเห็นค่ะ
ยังไงฮะอ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> บีทเล็งเห็นโอ้ยหน่วยกล้าดีลองโชว์ดูไปโชว์วันแรกจำได้เลยโชว์มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ครับผม เออ
แต่งหน้าตลกใส่ยกทรงตัวเดียวแล้วก็เป็นใส่สั้นๆแล้วก็โป๊ตูดมาครึ่งตูด
โอ้โหก็คือต้องแบบแต่งตัวเข้าสู้ครับผม
เอ อ เออเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเรายัง talk ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่โชว์เนี่ยเราโชว์ได้
แล้วมันมาจากไหนมันแบบมันมันเป็นทักษะที่เรารู้อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนแบบมีอารมณ์ขันอยู่แล้วหรือว่ายังไง
และจากกะ อ่า ทักษะที่เรารู้อยู่แล้วคือเราดูเพื่อนเราทุกวันเราดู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 เพื่อนเราทุกวันว่าเขาทำอย่างนี้แล้วก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าการ
ครับ ครับ อืม
talk การเมาตอนทอล์กโชว์ตอนนั้นนะเราไม่กล้า
อืม
เพราะมันเป็นวันแรกเราไม่กล้าเราไม่พูดเลยนะเราจะยืนนิ่งให้เขาคุยกันไปหน้าเวที
อืม การเป็นนางโชว์เนี่ยทำอยู่กี่ปีพี่
ทุกวันนี้ก็ยังโชว์อยู่แต่ว่าคนเดียวเป็นทอล์กโชว์คนเดียวเลย
เหรอ ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ ซึ่งยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็คือก็คือเป็น entertainer ไปตามที่ต่างๆปาร์ตี้ต่าง
เป็นใช่ แต่นานใช้ระยะเวลานานเหมือนกันคือตั้งแต่เราจะเริ่ม talk เป็น
ๆครับ
เราจะต้องครูฟักลักจำเขามาคำพูดเขาเขามุกนี้ตบมุกนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ครับ
คือแต่ก่อนพอเราไปอยู่ทีมเขาเขาชื่อผักบุ้งทอล์กโชว์เขาจะมีป้ายแห้งป้ายโย่งผักบุ้งแล้วก็นี่แล้วเขาก็ตั้งชื่อให้นี่ว่าไข่มุก
ฮะ ครับ
อ่ะลองหลับตาดูซิชื่อไข่มุกขาวๆเนียนๆ
เออ
พอลืมตามาอุ้ยตายเปลือกไข่มุกเออ
อุ้ยตาย
อะไรอย่างนี้เออเอ
<laughs> คือเปลือกหอย <laughs> ที่เปิดมาแล้วเป็นไข่มุกอยู่ข้างในอ๋อนี่คือที่มาเออ
อ อะไรประมาณ อะไรประมาณนี้ เออแล้วเราก็จะเป็นตัวโดนกัดตลอดอะไรแล้วแขกก็จะสงสัยก็เฮ้เอาติ๊บมาให้อะไรประมาณเนี้ย
ครับผม เออเออเออ
เราก็จำมุกเขาจำมุกเขาจนจนเราสักสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีวิวัฒนาการ
ครับ
คนเราก็จะต้องโตจังหวะประจวบเหมาะเจอพี่พจน์อานนท์
อ่ะ
พี่พจน์อานนท์มาเห็นแล้วอุ้ยตายอีนี่ต้องไปเล่นหนังได้ <laughs> เขาก็เลยดึงไปเล่นหนังเรื่องแรกคือวายบึ้มเชียร์กระหึ่มโลก
เออ
นั่นแหละแล้วก็เล่นเรื่องนั้นแล้วก็เล่นของพี่พจน์มาเรื่อยๆประมาณ เป็นสิบเรื่องได้ไหมแล้วก็เล่นของค่ายอื่นสารแน
เออเออ
ค่ายอื่นรับทั่วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือจากนางโชว์ก็เลยก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเลย
ใช่และที่เต็มตัวมากที่สุดคือมีคนติดต่อมาเป็นงานพิธีกร
แต่ว่าเส้นทางที่กว่าจะดำเนินมาถึงทุกวันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีแบบทางขรุขระมีความทุกข์มีความอะไรพอสมควรเลย
โอ้ทุกคนต้องทุกคนต้องผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาทุกคน
อืม
ทุกคนไม่ไม่ปูด้วยกีบกุหลาบทุกคนหรอก
อืม
และยิ่งเป็นนางโชว์ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยยิ่งเป็นกระเทยสมัยก่อนนะยี่สิบปีที่แล้วหรือสิบปีที่แล้วพ่อแม่ทุกคนจะแอนตี้กระเทยหมด
อืมอืม
จะไม่ยอมจะไม่ยอมรับให้เป็นกระเทยผมยาว
อืม
ผ่านมหรืออะไรประมาณนี้คือเรื่องจริงเลยคือคุณพ่อเป็นคนแอนตี้กระเทยมาก
อ่าอ่า ครับ
แต่ว่า เราทำอะไรที่มันเป็นกระเทยอะไรเราจะโดนหมดเลยจะโดนทำโทษจะโดนตีจะโดนเตะจะโดนอะไรต่างๆสารพัดสารพัดจนทำให้เราคิดว่า ทำไมอะเพราะเราเป็นกระเทยหรือพ่อถึงเกลียดเราอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วช่วงนั้นคือเราเด็กด้วย
อืมอืม อืม
ก็มันก็ทำให้เราชวนที่จะไม่ชอบทำให้เราคิดที่ทำให้เราไม่ชอบพ่อเรา
เด็กนี่กี่ขวบพี่
ก็ประมาณสิบกว่าขวบ
คือเด็กๆเลยเด็กจริงๆ
ใช
แล้วสมัยนั้นคือสิบกว่าขวบพี่ก็แบบว่าเออออกลาย
่ แต่แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่แต่แล้ว
คือเต็มที่เต็มที่ไม่ได้มีแอปไม่ได้มีอะไร
ก็มีหลบหลบพ่อเวลาอยู่กับแม่เนี่ยได้แต่เวลาพ่อมาเราก็คือแอปเราก็ต้องแอปอืม
ฮะ เออ แอปนิดนึงอ่าอ่า
ไม่งั้นก็จะโดนตลอดเวลา
ไม่แต่โดนทำโทษที่ว่าเนี่ยมันโดนมันคือพ่อตีลูกก็เป็นเรื่องปกติอันอันนี้มันมันเกินนะ
โอ้ยอันนี้ ตีซะเยี่ยวแตกอะตีซะวันวันปีใหม่เลย
ครับ คือไม่ใช่ตีแบบว่าตีลูกธรรมดา
ใช่ แล้วนับวันนั้นนะคือตัดสินใจหนีออกจากบ้านเลยนะตัดสินใจหนีออกจากบ้านเลยวันที่พ่อตีแล้วเราฉี่แตก
อืม ใช้อะไรตีไม้มือ
ซึ่งวันปีใหม่ใช้ท่อเออเขาเรียกท่ออะไรสีฟ้า
ท่อไปป์ท่อ พีวี
ประมาณอ่านั่นแหละนั่นแหละฟาดฟาดซะเราฉี่แตกเลยแล้วเราก็ตัดสินใจหนีออกจากบ้านเลยวันนั้นออกจากบ้านเราก็ไม่อยู่กับเพื่อนเราที่มหาวงอยู่กับแม่เล้าแต่ก่อนมีแม่เล้าแบบเป็นกระเทยแบบเขาโตกับเราก็เรียกเขาแม่เล้า
ซีครับผม หนีออกจากบ้านนี้กี่ขวบฮะ
ตอนนั้นเรียนเอ่อปวชเรียนกรุงเทพช่างประมาณสิบหกนี่แหละนะสิบห้าสิบหกนี่แหละ
ประมาณสิบหก สิบห้า สิบหกนี่ก็คือจริงๆยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่อะไรเลยคือเราต้องออ่กมาก่อน
ใช ใช่
ครับ
อู้ชีวิตแบบว่าล่อนเล่พเนจรมากแล้วพอ ช่วงที่เราคือเราพอเราประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็พอถึงเวลาบวชพอดี
ฮะฮะ เออ
อ่านี้บวชให้ตายายแล้วก็บวชให้พ่อแม่
อืม
อ่าก็เริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นเราเป็นพระแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแล้วพอสึกออกมาก็คือมาช่วยที่บอกว่ามาช่วยแม่
ครับ อืมอืม ครับ
ขายอะไรเงี้ยแล้วก็หันเหไปเป็นนางโชว์พอเราเป็นนางโชว์เราก็มีอาชีพเราก็มีเงิน
อืม อืม
เริ่มมีเงินเริ่มมีเงินเริ่มมีคนรู้จักแล้วเริ่มอันนี้มาคือเราก็ค่อยวิวัฒนาการเข้ากับคุณพ่อเข้ากับครอบครัว
ครับ
จนทุกวันนี้คือครอบครัวดีมากราบรื่นมีความสุข
อืม
happy คุยกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในอดีตอะไรเงี้ย
อืมอืม ตอนนี้คือไม่โกรธไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเลยตอนนี้มีความสุขกับครอบครัวมาก
ฮะ
ทุกอย่างในตอนนี้คือป้อนให้ครอบครัวหมดเลย
ถือว่าเป็นการที่พี่ตัดสินใจว่าพี่ให้อภัยเหรอครับหรือว่าพี่คิดว่าเออการที่แบบพ่อแม่ตีเราเพราะรักเราหรือยังไงผมไม่เข้าใจ
ที่ที่การที่เราเราเป็นเด็กเราจะให้อภัยเขาไม่ได้หรอกคือ มาจากใจเราคือว่าเราไม่ได้คิดอะไรกับเขาแล้วคือว่าพ่อแม่ใครๆก็รักจริงไหมก็คือเรารักของเราคือก็เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือไปกินข้าวนอกบ้านเราไม่ได้คิดอะไรก็เป็นความสุขกันในครอบครัว
อืม ครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็รับได้ในสิ่งที่
รับได้
คุณเป็นคุณแต่งตัวอย่างนี้ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
ใช่ทุกวันนี้พาคุณพ่อคุณแม่ไปไหนมีคนขอถ่ายรูปพ่อเป็นคนถ่ายให้ด้วยนะอ่า
อ้าวเหรอฮะเออนะนะคือตอนนี้ก็คือภูมิใจในตัวลูกคนนี้มาก
ตอนนี้คือแฮป ประมาณนั้น
ครับผมแสดงว่าครอบครัวของพี่ก็คือรับได้ในสิ่งที่พี่เป็นทุกวันนี้
ใช่ทุกวันนี้ happy หมด
ในฐานะคนคนหนึ่งที่เป็นเพศที่สาม
ใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็โอเคแล้ว
โอเค
เออจะถามนิดนึงเรื่องการเป็นเพศที่สามเนี่ยการเป็นนางโชว์ที่เป็นเพศที่สามมันเหมือนกับว่าเคยรู้สึกไหมว่าเป็นการล้อเลียนตัวเองหรือเปล่าพี่พี่มองยังไงเรื่องนี้
พี่มองในมุมมองมันเป็นอาชีพ
ครับ
และสมัยก่อนเนี่ยกระเทยแต่ส่วนมากมันสมัยก่อนเขาจะมองกันเขาอาจจะมองอย่างนั้นคือกระเทยไม่มีอะไรทำก็ไป lip sync
อืมอืม
ไปเป็น lip sync ตามรถตู้ตามคาเฟ่แต่ lip sync โชว์แต่ส่วนมากกระเทยสมัยก่อนคือทำงานอย่างนี้หมดเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันคือมันแหวกจากคนอื่นคือเราทำแบบเป็นขบขันหมดเลยทั้งสี่คนเป็นคณะขบขันแล้วเราบวกพวกทอล์กโชว์ไปด้วย
ครับ
มันไม่ได้เป็นคาบาเร่แบบโดยตรงแบบที่เขาเป็นเป็นกัน
อืมแต่ก็เป็นสิ่งที่มันยากไหมสำหรับพี่สมัยเด็กๆการที่เติบโตมาในสังคมที่เขาไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นมันไม่ได้มีโอกาสที่เท่ากับคนอื่นแต่ว่ามันเหมือนกับว่าโดนตัดสินโดนมองมันมันเป็นปัญหาไหมครับเป็นปมด้อยไหม
มันมันเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนกับเขาลิขิตเรามาอย่างนี้คือหนึ่งมันเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
ซึ่งเราตอนนั้นณตอนนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีทางเลือกเลยเราไม่มีทางเลือกไหนเลยคือช่วงเวลานั้นเราที่เข้าไปทำงานนี้ได้คือบุญมากแล้ว
อืม
คือช่วงเวลานั้นเราเคว้งเราหมดเราไม่มีหนทางเราจะไปไหนได้อะ
อืม
คือเขายังหยิบยื่นอาชีพนั้นเราก็ต้องรักอาชีพนั้นเราก็ต้องรักอาชีพที่เราทำมา
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมรับเรื่องกระเทยและคือพ่อจะเกลียดกระเทยมากคือเขาจะได้ยินจากข้างบ้านเนี่ยลูกเป็นกระเทยเขาก็จะเอามาคิดแล้วเขาจะจะมาชอบตีเราเคยได้ยินมาเดี๋ยวถ้าด่าพ่อเกลียดพ่อด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะตกนรก